เต๋าทีวีพูลเผยอาการล่าสุดเอสกันตพงศ์ได้ยินยังตกใจส่งกำลังใจให้ครอบครัว จากกรณีนักแสดงหนุ่มเอสกันตพงศ์วูบหมดสติกลางงานดีเบตสำหรับอาการทางต้นสังกัดได้เผยว่าเอสมีอาการตอบสนองแล้วแต่ยังต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดทางด้านคริสติน่าวิงเคอร์ภรรยาสาวชาวเยอรมันของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ โพสต์คลิปและข้อความเป็นกำลังใจให้สามีที่นอนป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตเป็นวันที่ 4 หลังหมดสติหัวใจหยุดเต้นและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยคริสตี้โพสต์ภาพแห่งความทรงจำทุกโมเมนต์ที่มีด้วยกันโดยระบุว่าวันนี้เมื่อ 6 ปีก่อนและเราทุกคนรักคุณนะที่รักและคริสตี้ก็โพสต์คลิปเก่าขณะเอสและน้องวาเลนติน่าลูกสาวกำลังไหว้พระพร้อมข้อความภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งไปกว่าสายใยรักระหว่างพ่อกับลูกสาวเรื่องนี้เป็นความจริงที่สุดสำหรับคุณที่รักและวาเลนติน่าลูกสาวชื่นชมคุณมากๆส่วนคุณก็เป็นขาอวยลูกตลอดลูกต้องการมีคุณอยู่ข้างๆและเป็นพ่อกับสามีที่น่ารักของครอบครัวเราตลอดไปคุณต้องสู้ต่อไปและกลับมาหาพวกเราให้ได้นะพวกเรารักคุณมากซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้น ล่าสุดทางด้านเพจ Big Bear Channel ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเต๋าเผยเอสกันตพงศ์มีเรื่องอาการที่พูดไม่ได้โดยมีช่วงหนึ่งทางด้านเต๋าทีวีพูลได้บอกว่า เป็นกำลังใจให้น้องเอสน้องเอสเป็นคนดีมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องน้องเป็นคนน่ารักและเป็นคนดีมากขอให้ครอบครัวแข็งแรงและเป็นกำลังใจให้กันและกันเพราะว่าเมื่อเช้าฟังพูดมาแล้วเราตกใจและยังรู้สึกไม่ดีแต่ไม่ขอพูดดีกว่าพูดแค่นี้พอ อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเอสกันตพงศ์ด้วยครับและขอให้คุณเอสหายกลับมาเป็นปกติ